สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีข้อคิดดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สองสามีภรรยา ลาออกจากโรงงาน กลับสารคาม เลี้ยงเป็ดอารมณ์ดี รายได้เดือนละ ห้าหมื่น สำหรับในวันนี้นะครับ เราจะขอนำเสนอเรื่องราวของสองสามีภรรยา ที่ลาออกจากงานมาเป็นเกษตรกรที่มหาสารคาม ปลูกมันหลังโควิดระบาด ปรับแผนมาเลี้ยงไก่บ้าน เลี้ยงไก่แจ้ เลี้ยงเป็ดอารมณ์ดี เก็บไข่ขาย รายได้เดือนละกว่า ห้าหมื่น บาท มีเงินเข้าบ้านทุกวัน เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมานี้นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บ้านปทุมทอง อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม มีสองสามีภรรยา ทำอาชีพเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่บ้าน เลี้ยงไก่แจ้ เลี้ยงเป็ดอารมณ์ดี เก็บไข่ส่งขายร้านค้า โดยจะมารับไปขายทุกวัน วันละกว่า สิบห้า แผง แผงละ หนึ่งร้อย บาท มีรายได้เข้าบ้านทุกวัน รวมเดือนละกว่า ห้าหมื่น บาท นางสมทวินสมุทรสอน อายุ สี่สิบแปด ปีกล่าวว่า แต่เดิมตนและสามีทำงานในโรงงานที่จังหวัดชลบุรีมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี เมื่อสองปีที่แล้ว ตนว่างานแบบนี้มันทำไปแล้วไม่ยั่งยืน เงินเดือนสองคนถึงจะได้ประมาณ ห้าหมื่น บาท และค่าใช้จ่ายก็เยอะ เลยคุยกับสามีว่าอยากจะกลับไปทำการเกษตร เพราะอายุมากแล้ว จึงได้กลับมาที่บ้านประทุมทอง ตำบลนาโพ อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม เป็นที่ดินของสามี พื้นที่กว่า ห้าสิบ ไร่ โดยแรกเริ่มนั้นก็กลับมาทำไร่มันสำปะหลังประมาณ สิบสอง ไร่ แต่ผลผลิตที่ได้มาคือทำทั้งปีได้เงินอยู่เพียง ห้าหมื่น บาท พอมาปีที่แล้วช่วงต้นปีจึงได้มีความคิดจะปรับเปลี่ยนมาทำปศุสัตว์ด้วย ก็มาเกิดโรคโควิด สิบเก้า ระบาดพอดี เลยคิดว่าน่าจะเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เพื่อนำไข่มากินมาขาย เพราะคนต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน ต้องมีอาหารทำกินทุกวัน ไข่ขาดตลาดด้วย ตอนนั้นจึงได้เริ่มขยายสระน้ำที่มีอยู่ให้เป็นสองไร่ และได้ซื้อเป็ดมาเลี้ยง ปลูกกล้วยน้ำว้าไว้หนึ่งไร่ เพื่อนำเอาหยวกกล้วยมาเป็นอาหารเป็ดด้วย เราซื้อเป็ดมาประมาณ ห้าร้อย กว่าตัว สำหรับรูปแบบการเลี้ยงเป็ด จะเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติ เช้าปล่อยให้เขาออกไปเล่นน้ำหากิน ตั้งแต่ แปดโมงเช้า ช่วงเย็น สี่โมง ก็ไล่กลับเข้าคอก ให้อาหารวันละสองเวลา คือเช้า เย็น อาหารผสมระหว่างรำข้าว หยวกกล้วย และข้าวเปลือก พอเป็ดอารมณ์ดีมีความสุข ในแต่ละวันก็จะออกไข่ให้เรากว่าวันละ สี่ร้อยห้าสิบ ฟอง หรือว่าประมาณ สิบห้า แผง โดยที่แรกๆเราก็เอาไปขายที่ตลาดแผงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พอพ่อค้าเห็นว่าไข่เป็ดเราฟองใหญ่สวย ก็จะเข้ามารับไปขายทุกวัน ราคาแผงละ หนึ่งร้อย บาท ทำให้ครอบครัวของเรามีรายได้ทุกวัน สำหรับในปีนี้เราคงไม่ได้ปลูกมันสำปะหลังแล้ว แต่น่าจะปรับเปลี่ยนมาเป็นปลูกผักเกษตรอินทรีย์ ขายควบคู่ไปกับไข่เป็ด เพราะหลังจากที่โควิดมาระบาดรอบสอง ทำให้ไข่เราขายดียิ่งขึ้น โดยจะขยายการทำปศุสัตว์ออกไป จึงได้มีการนำไก่แจ้ ไก่บ้านมาเลี้ยง และจะได้ทำการเลี้ยงห่านไปด้วย ช่วงเวลาสองปีที่ผ่านมา เราตัดสินใจไม่ผิดที่กลับมาบ้าน เราเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมาย เพราะเราไม่เคยทำการเกษตรมาก่อน แต่พอเราลงมือทำลงไป มันมีความสุขกับการเข้าสวน เข้าไร่ ทำการเลี้ยงสัตว์ ปลูกพืชทางการเกษตร สุขภาพแข็งแรง มีสุขภาพจิตที่ดี มีเงินเข้าบ้านทุกวัน มีอาหารกินทุกวันในไร่ของเรา สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐออนไลน์ หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ